หนึ่งเทคนิคในการที่เราจะเที่ยวทะเลนะครับ หรือว่าตากแดดแบบที่ดำน้อยที่สุดนะครับ คือ การที่เรารู้จักการป้องกันครับ ป้องกันมีทั้งภายในนะ ภายในก็คือเราอาจจะกินพวกวิตามิน เอ ต่างๆ อาจจะมาจากพวกมะเขือเทศนะครับ หรือว่ามาจากวิตามิน เอ ที่เป็นอาหารเสริมก็ได้ พวกนี้จะสามารถเป็นเขาเรียกว่าเหมือน sunscreen หรือว่าเป็น sunblock เนี่ยธรรมชาติอ่านี่เทคนิคที่หนึ่งนะ ก็กินแบบปั่นก็ได้ กินเป็นผักผลไม้แบบนี้ก็ได้นะครับ ก็ไปดูเอาว่าการกด Google ว่าว่าวิตามิน เอ มีในอะไรบ้างนะ ส่วนใหญ่ที่ผมทานบ่อยๆก็มะเขือเทศละกัน ข้อที่สองนะครับ คือใส่เสื้อแขนยาว ผมว่าดีกว่านะ เสื้อแขนยาวเนี่ยมีงานวิจัยชัดเจนเลยว่า ถ้าเป็นเสื้อสีเข้มอย่างเช่นเสื้อแบบนี้เดี๋ยวผมกำลังจะไปน้ำกับลูกนะครับ มันก็จะสามารถช่วยปกป้องแสงแดดได้ดีนะครับ แต่ถ้าใครบอกว่าไม่ชอบใส่เสื้อแขนยาว อยากไปเดินชายทะเลแบบที่ดูแล้วแบบถ่ายรูปได้ผิวสวยๆไม่อยากใส่เสื้อแขนยาว ผมก็แนะนำวิธีที่สามคือใช้พวก ซี ซี Sunscreen ต่างๆ ซึ่งปกติแล้ว ซี ซี Sunscreen นะครับ มันจะมีสองแบบเลยนะอย่างเช่นวันนี้ผมให้ทีมงานไปดำน้ำ สิบ คนนะครับ ผมมีทีมงานทั้งหมด เก้า คน ซี อี โอ หนึ่ง คนเป็น สิบ นะครับ ก็ไปดำน้ำ ให้ทุกคนทา ซี ซี Sunscreen ทุกคนเลยแล้วให้ทา สาม ชั้น พอทา สาม ชั้นเสร็จปุ๊บเนี่ย มันจะปกป้องแสงแดดได้ดี ทุกคนกลับมาก็ไม่มีใครดำนะครับ แล้วแถมนะครับ ซี ซี Sunscreen ที่ผมใช้ที่คลินิกเนี่ย มันกันน้ำด้วย มันมีสารบางอย่างที่ทำให้โดนน้ำ แล้วมันไม่หลุดออกง่าย จะหลุดออกเฉพาะตอนที่โดนสบู่หรือว่าเจลอาบน้ำเท่านั้น แบบนี้เป็นต้นนะ มันก็จะช่วยได้ งั้นมีสามอย่างนะครับ ปกป้องจากภายในทานวิตามิน เอ จากมะเขือเทศ จากผักผลไม้ก็ได้ หรือว่าจะจากอาหารเสริมก็ได้ อันที่สองนะครับ ใส่เสื้อแขนยาวไว้นะครับ หรือว่าบางคนไม่ชอบใส่เสื้อแขนยาวก็อาจจะเป็นกางร่มใหญ่ๆเลยนะ นะ ยิ่งร่มใหญ่มากก็จะยิ่งกันได้ดีนะครับ ข้อที่สามนะครับ คือเราอาจจะต้องทา ซี ซี Sunscreen เยอะหน่อย อันนี้ผมทาแล้วแต่มันอยู่ในแขนเสื้ออีกทีหนึ่งนะครับ เวลาทาเสร็จนะครับ ทาหนาๆนะครับ ทาจนกระทั่งรู้สึกว่ามันขาววอกเลยนะครับ แล้วก็เลือกยี่ห้อที่มันกันน้ำ ใครอยากดูยี่ห้อที่ผมใช้ก็ได้นะครับ เป็นยี่ห้อที่มีน้องเภสัชกรคนหนึ่งเขาออกแบบผลิตภัณฑ์ตัวนี้ให้นะครับ ชื่อ ซี ซี Sunscreen เอส พี เอฟ ห้าสิบ นะครับ ก็พิมพ์นะครับในคอมเมนต์ว่าผิวขาวนะครับ แล้วเดี๋ยว เอ ไอ ผมเนี่ยก็จะส่งลิงก์ให้ดูคุณก็ดูเป็นตัวอย่างแล้วก็ไปหาซื้อได้ แบรนด์นี้มีขายในอินเทอร์เน็ตด้วยหรือเปล่านะครับ ลองไปดูอีกทีหนึ่งนะครับ รักทุกคนนะครับ อยากให้ทุกคนมาเที่ยวทะเลนะครับ แล้วก็มาช่วยกันช่วยให้ระบบหมุนเวียนประเทศไทยนะครับ ด้านการเงินเนี่ยสะพัดมากขึ้น เพราะว่าถ้าการท่องเที่ยวประเทศไทยนะครับ ไม่มีคนไทยช่วยนะครับในการนำเงินออกมาใช้นะครับ ช่วงนี้นะครับ ก็คนที่อยู่แถวจังหวัดอย่างเช่นพัทยาหรือว่าจังหวัดแถวภาคใต้นะครับ ที่เขาเป็นเมืองท่องเที่ยวเนี่ย เขาจะค่อนข้างมีเศรษฐกิจหมุนเวียนที่ค่อนข้างแย่ลงชัดเจน ช่วงนี้นะครับดีเลยนะครับ ที่เราบินออกนอกประเทศไม่ได้เราก็มาช่วยกันเที่ยวเมืองไทยครับ รักทุกคนนะครับ ใครจะดู ซี ซี Sunscreen ก็พิมพ์คำว่าผิวขาวแล้วรอ เอ ไอ ผมส่งให้นะครับ รักทุกคนแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ ที่ Facebook YouTube ไอ จี ที่ชื่อว่าหมอทีม Doctor Team และ TikTok ที่ชื่อว่าหมอทีมทีวี สวัสดีครับ